ครับสวัสดีครับนานาทุกท่านนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้นะ ผมเอางานนะครับงาน รางทองเหลืองนะครับมา ลงคลิปให้นานาได้รับชมกันเนาะ เพื่อเป็นทางเลือก สำหรับท่านใดที่ ต้องการที่จะมี รางทองเหลืองเอาไป ไว้ใช้งานเนาะ จะสั่งเป็นชุดบนหรือจะ สั่งยกลำก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ในส่วนของตัวงานชุดนี้นะครับจะเป็น ประดู่ทั้งหมดเลยนะครับนะเป็นรางไม้ประดู่นะครับเป็นรางไม้เก่านะครับเป็นรางไม้เก่า นะ ไม้เก่าพวกนี้จะเป็นพวกไม้เครื่องไม้ พวกไม้รัดคอเสาอะไรที่ จะไม่ค่อยมีตะปูนะครับบางตัวก็มีตะปู เนาะ ก็เน้นไม้เก่านะครับสำหรับ ไม้ที่จะเอามาทำรางนะครับเน้นเป็นไม้เก่า เนาะ ก็ตัวนี้ความยาวนะครับความยาวผมตัดไว้ที่140เซนนะครับ นะ140เซน นะครับ ก็บางตัวถ้าไม้หัวไม่แตกหรือเราตัดได้ก็จะตัดอยู่ประมาณ 1.50 เมตรนะครับแต่สั่งทำไม่เกิน 1.50 เมตรนะครับ นะเพราะว่าถ้ารวมๆ packing แล้วมันจะ ห่อ แล้วจะขนส่งลำบากนะครับขนส่งจะไม่รับเนาะ ก็ตัวนี้นะครับเจาะไกไว้นะครับเจาะไกไว้แต่ยังไม่ได้เจาะปีกนะครับนะสังเกตด้านข้างนะครับยังไม่ได้เจาะปีกนะ ก็อันนี้เหลือ เว้นไว้นะครับนะผมจะเว้น ผมเจาะไกนะครับเพื่อ เจาะไกนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับจะเผื่อสำหรับงานมือสอดแต่ถ้าเป็นกำคอก็ตัดทิ้ง เนาะถ้าเป็นกำคอมันจะเหลือสั้นๆก็ตัดทิ้ง อันนี้ทำไว้เผื่อมือสอดด้วยนะครับเหลือไว้เยอะหน่อย ในส่วนของปีกนะครับ ปีกที่ยังไม่เจาะนี่คือ บางครั้งลูกค้านะครับบางครั้งลูกค้าต้องการระยะชักไม่เท่ากันเนาะ คน65มั่ง70 75 80นะแล้วแต่นะครับที่เหลือก็ทิ้งไปนะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูตัวหนึ่งตัวนี้น่าจะ145นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ นะครับก็กึ่งกลางนะครับนะกึ่งกลางร่องไกลมันดูไม่ชัดเดี๋ยว นะครับ วันนี้ก็เพิ่งทำเสร็จแล้วก็เก็บขอบเก็บงานเนาะ จะอยู่กึ่งกลางนะครับร่องไกลนะครับไม่เอียงซ้ายเอียงขวาเนาะ อันนี้ผมทาน้ำมันนะครับผมทาน้ำมันทาทิกออยล์นะทานิดเดียวผมทานิดเดียวผมชโลมนิดเดียว นะให้มันเห็นเนื้อไม้ นะครับ นะ ให้มันเห็นสีไม้เนื้อไม้ นะแต่ถ้าลูบน้ำนะเราเช็ดน้ำก็เห็นเหมือนกันครับแต่แป๊บเดียวมันก็แห้งเนาะ ก็เดี๋ยวดูเนี่ยครับดูลายใกล้ๆเลยนะ ในส่วนของรางทองเหลืองนะครับรางทองเหลืองงานรางทองเหลืองก็ตัวนี้ที่ผมทำ นะครับ จะใส่ได้แค่ลูก4 มิลนะครับนะ ลูก4 มิลแต่ลูก5 มิลใส่ไม่ได้นะครับ นะลูก5 มิลก็ ลงไม่ได้เลยนะครับ ก็เนื้องานประมาณนี้นะครับก็ขนาดของรางนะครับความยาวบอกไปแล้วเนาะความยาว140นะครับ ขนาดของตัวรางเนี่ยครับนะ ความสูงความหนาเนี่ยนะครับ ก็30 มิลนะครับ30 มิล นะครับ30คูณ30เนาะ ขนาดความสูง30นะครับความกว้าง30เนาะ หรือใครอยากสั่งเป็น ไซส์28 32หรือ อะไรก็ สั่งเข้ามาเนาะทำเป็นชุดบน ก็ได้เนาะ ก็โอเคครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ มาส่งงาน มาฝาก งานให้นานาได้ เลือกนะที่จะนำไปใช้เนาะ เผื่อใครอยากเปลี่ยน หรืออยากจะทำเป็นยกลำ ก็สั่งเข้ามาเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ นะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ นะทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะ ครับสวัสดีครับ